สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกับยายเล็กอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้ยายเล็กสิพาเพื่อนๆ มากินข้าวกับอู๋ปลาค่ะพี่น้อง เป็นอู๋ปลาเล็กปลาน้อยเนาะค่ะเนาะ มีกุ้ง มีซิว มีหอย มีปู มีปลาค่ะพี่น้อง พร้อมกับป่นปลาค่อเด้ แล้วก็ส้มผักเสี้ยนค่ะพี่น้อง ผักมาเต็มถาดคือเก่า มาเด้อค่ะพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา กินแล้วข้าวหมดติ๊บเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะ นี่กองข้าวน้อยพาน้องไปเล่นวัด สวดหมู่กู้คือเก่าค่ะ มาเด้อ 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 บ่พูดพร่ำทำเพลง มากินนำกันจ้าพี่น้องจ๋า มาจ้า มาจ้า อุ้ย หิวข้าวแฮงเด้มื้อนี้ มาเด้อจ้า มาเด้อ อุ้ย ข้าวใหม่ฮ้อนๆ หอม ก่อนอื่น ขอป่นก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ตุ้ย แซ่บค่ะพี่น้อง สะเดา สะเดา สะเดาค่ะ หน้านี่ต้องสะเดาเนาะพี่น้องเนาะ สะเดาบ้านเฮา กินกับป่นปลาแซ่บเด้พี่น้อง อุ๊ย หอม หอมห่วยๆ ส้มผักเสี้ยนพี่น้องจ๋า กำลังแซ่บ มาเด้อจ้า ผักชีหอมพี่น้อง ป่นปลาค่อยังคือแซ่บแท้ละมื้อนี้ บักเขือ บักเขือพี่น้อง ฝูงบินต่ำ โห เวลา เวลาแท้เด้อพี่น้อง อะไรล่ะ อยากกินกับกระป่น กินข้าวพี่น้อง อู๋ปลาเล็กปลาน้อยแซ่บๆ ค่ะ ยายเล็กเฮ็ดเองนะคะ เป็นปลามูลค่ะพี่น้อง ปลามูล ปลาน้อยนานี่แซ่บแต่ได้ค่ะ มันมันค่ะ นาเกี่ยวข้าวแล้วนี่เนาะพี่น้องเนาะ แบบนี้ผักสะเม็กต้องมาค่ะ เข้ากันแฮงเด้อค่ะ กับอู๋ปลา เก็บเอาอยู่หลังบ้านได้เลยค่ะพี่น้อง บางคนก็เอิ้นว่าผักเม็ก บางคนก็เอิ้นว่าผักสะเม็กเนาะพี่น้องเนาะ ปลาซิวอ่าว <laughs> ปลาซิวอ่าวพี่น้อง มันมัน แซ่บ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแซ่บแฮงค่ะมื้อนี้ มากินกับหมู่แฮงแซ่บค่ะ ไผบ่ได้กินข้าวมาเด้อจ้า แตง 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 แตงก็มาเด้อพี่น้อง แซ่บแล้วค่ะ ปลาเล็กปลาน้อยยังจังสิตัวใหญ่แท้ <laughs> มันสมกันเนาะพี่น้องเนาะ มันสมกันหลายพันธุ์ค่ะ กินหมดกระดูกนะคะ แต่ได้แคลเซียมนำค่ะ เอาบักพริกหลอใส่นำ หอม แซ่บ อร่อย อร่อยจ้า อร่อยจริงๆ นะจ๊ะ จ้ำป่นพี่น้อง อย่าแก่แน่ค่ะ บักเขือหน่อยเนี่ย บักเขือเหลืองก็มาเด้อค่ะ บักเขือคืนก็มา แซ่บๆ เลย เขือคืนกรอบค่ะ กรอบๆ เลยพี่น้อง แซ่บ ฝูงบินต่ำ หลายเถอะนะพี่น้องเอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ดิฉันยิ่งหิวข้าวอยู่นะจ๊ะ เธอระวังตัวให้ดีๆ นะ ฝูงบินต่ำ <laughs> นี่เล็กสิขมหัวมันบ่ อย่างที่เรา หนังนะ ผักชีลาวก็มาค่ะพี่น้อง เอาถ้วยป่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เนี่ย สดๆ สดๆ อร่อยมาก ข้าวเหนียวจิ้มอีกอันเนาะ ยายเล็กเอ้ย ปานนั้นว่า เป็นหยังจั่งอ้วนขึ้น <coughs> คือจั่งกินหน่อยๆ หนึ่งพะเนาะ <laughs> หน่อยจั่งได้กินหมดเทื่อละติบพุ้นเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ ของขมต้องมา หวานเป็นลม ขมเป็นยา มะระขี้นกค่ะ <laughs> ยามหิวแฮงๆ อย่ามาใกล้เด้อเพื่อนๆ เอ้ย <laughs> มันสิกระเด็นหาเพื่อนๆ <laughs> อ้อ ส้มผักเสี้ยนแซ่บๆ เด้อพี่น้อง มักค่ะ หมู่ยายเล็กกินแฮงซดฮอดน้ำมันพุ้นพี่น้องเอ้ย <laughs> มักปานใดขึ้นมึง สาม สี่ ไป กินกับป่นปลานี่เข้ากัน เข้ากันค่ะ มะเขือม่วงค่ะ กรอบ หวาน อร่อย ปลาเล็กปลาน้อย มีกุ้งด้วย เพื่อนๆ กุ้งเล็กกุ้งน้อย <laughs> เคี้ยวดีๆ เลยค่ะ กลีมันจะกัด จะปักปากค่ะ กลีกุ้งอยู่ตรงหัวกุ้งอ่ะ มันแฮง ปลาหยังน้อบาดเนี่ย ปลาขะแยงน้อยพี่น้อง อะเยียะ มีฮอดกุ้งอยู่ในท้องปลาขะแยงพี่น้อง โอ้ย มันลักกินกุ้งข่อยตะเหิงแล้วนี่ กินมันไปเลย สำพอพุงมันใหญ่พี่น้องจ๋า มันลักกินกุ้งยายเล็กอยู่ในหม้อ หม้ออู๋ปลายายเล็กนี่ <laughs> พี่น้อง ปลาขะแยงมัน อร่อยค่ะ อร่อยพะยะค่ะ กระถิน กระถิน กระถินริมรั้ว แซ่บ ผักพื้นบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ผักกระถินนี่มีประโยชน์ทุกส่วนนะคะ หอม ผักลวกก็มาพี่น้อง เกือบลืมกินค่ะ ผักกระจ้อน หวาน กินเป็นต้นไปเลยพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บอีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีมื้อใดว่าบ่แซ่บเนาะ กินข้าวพี่น้องจ๋า ผักสะเม็กมา ถูกกันแฮงเด้อพี่น้อง นี่นะ ใบใหญ่ๆ นี่ค่ะ นี่เราปลูกไว้เนี่ย ใบแห้งๆ ค่ะ งาม ปลอดสารพิษค่ะ ไม่มีพิษ ไม่มีภัยแต่อย่างใด เพราะว่าไม่เคยฉีดยา เหลือแมงกินค่อยได้กิน <laughs> หมูบินตำ สะเดาพี่น้องเอ้ย กินแบบนี้มันจั่งบ่เหี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ใครเด็ดกินจั่งซี้มันเหี่ยจ้ะ ต้องกินแบบนี้พี่น้อง เข้าปากไปเลย เด็ดกินมันฟูมวยๆ <laughs> แดดไล่นะพี่น้อง แดดไล่ แซ่บแฮงพี่น้อง อิ่มโดยไม่รู้ตัว <laughs> ลืมกิน ผักกาดหินพี่น้อง ผักกาดหิน มันไม่หินค่ะ มันพอน้ำ แซ่บ <laughs> ไล่แมงวันค่ะ กินได้ทั้งตัว ให้แคลเซียมค่ะ พี่น้องเอ้ย ฝูงบินต่ำพี่น้องจ๋า ขอบพระคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะ ลีลาใดในการกินที่บ่สุภาพ มูมมามก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ ไปออดรอดละค่ะ อิ่มละค่ะ บ๊ายบายค่ะ